เราเข้าไปถ้าเราไม่ได้กางเต็นท์นะครับเราก็เสีย 80 บาทนะครับ
ตรงนี้เกือบไม่ได้ถ่ายลืม พอดีตามมาเห็น อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใหญ่สุดในสยาม อยู่บนสะพานวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่ง ม่วนม่วน สนุกสนุก ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว สนับสนุนช่องฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
เราเข้าไปถ้าเราไม่ได้กางเต็นท์นะครับเราก็เสีย 80 บาทนะครับ 80 บาทค่ามอเตอร์ไซค์กับค่าคนนะครับเฉพาะเข้าไปเที่ยวนะครับไม่ได้กางเต็นท์นะครับแต่ถ้าเราจะกางเต็นท์นะครับก็เพิ่มอีก30 บาทนะครับ เคยกางข้างในนู้นนะครับ เราขับรถมาถึงข้างในนู้นนะครับ เราก็เสียถ้าเราเดินไปมันก็ไกลอ่ะ แต่ถ้าเราเอารถขับไปถึงข้างในนู้นเราก็ยอมเสียสตังค์ตอนนั้นที่เบาแจ้งมานะน้ำมันเต็มเลยนะตอนนี้น้ำตรงนี้มันลดหดหมดเลยหดว่ะ ลดหมดเลยอ๋อเดี๋ยวเราก็ บัตรให้ทางนี้เข้าไป ขอบคุณครับ สวยงาม ตอนนั้นบอกแจ้งพักกันตรงเนี้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ สะพานแขวน มันจะมีสะพานแขวนอยู่สองสะพานอะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงตรง ตีนสะพาน โอ้โหไม้นี่อยู่ตรงกลางเลยนะ แล้วมันจะสวยงามได้ยังไงเนี่ย <laughs> ต้องขยับอีกแท็กนิดนึง
ครับตอนนี้มาแล้วนะครับบ่าวแจ็คเข้าไปจะเดินไปที่สะพานนะครับ เดินตามบ่าวแจ็คไปเนอร์ บ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมมาตากแดดกับบ่าวแจ็คนะครับ ลืมดูนาฬิกาอีกละว่าตอนนี้นาฬิกาเท่าไหร่
เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน 10:26 นาที 10:26 นาทีนะครับ ป่ะ มาแล้วอันนี้ไม่ได้มาพิชิตนะครับมาเดินเล่นนะครับ พกน้ำแข็งด้วยนะครับกระติกหนึ่งป่ะตามไปเช็คไปครับ บนสะพานก็ประมาณ15คน ห้าม โอเคป่ะ กลับมาที่รถใหม่เมื่อตะกี้ กลับมาที่รถเมื่อตะกี้มันไอ้นี่ การ์ดหมด การ์ดมันเต็มก็เลยมาเอาการ์ด มาเอาซีดีการ์ดที่ รถเอามาใส่ใหม่ ดีนะที่บ่าวเจ๊กไม่ได้เดินไปไกลอ่ะเดินไปแค่หัวสะพานนี่เอง เดินไปหัวสะพานก็เลย ไม่เหนื่อย <laughs> ไปเดินตากแดดด้วยกัน ไปเดินตากแดดตอนนี้น้ำมันลง น้ำมันลงเห็นปะ ห้ามจักรยานเข้าห้ามจักรยานปั่น เดินได้ประมาณ15คนนั้นเนี่ยตรงเนี้ยคือเขาต้องการ safety ไว้นะแต่ก็ดูแลดูมันแน่นหนาอยู่แล้วอะ ตอนนั้นที่บ่าวเจ้มากางเต็นท์น้ำนี่นะมันขึ้นเกือบถึงสะพานเลยนะ น้ำมันเกือบขึ้นถึงสะพานเลยนะ แต่ตอนนี้น้ำมันลง น้ำมันลด ว้าว ถอดหมวกออกดีเนาะดีกว่าเนาะ ถอดหมวกถอดผ้าออกค่อยอยู่คนเดียว อยู่บนสะพานวิ่งเลยวิ่งเลย <laughs> วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวแว่นตาหล่นหายอีกดูนะ ถ้าเอาเหน็บไว้ตรงนี้นะมันชอบหล่น เดี๋ยวต้องเก็บดีๆ <laughs>
ร้อนจังมัน แล้วตรงเกาะตรงนี้มันก็จะมีเดินไปฝั่งนู้นนะมันก็จะมีสะพานแขวนนี่อีกอันหนึ่ง ไหนๆเบาแจ็คมาแล้วเนาะเบาแจ็คมาเดี๋ยวเบาแจ็คก็จะไปเก็บบรรยากาศฝั่งตรงนู้นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ตรงเขาตรงเนี้ยเราสามารถเดินอ้อมล้อมเป็นวง เลขศูนย์ได้เลยนะครับแล้วก็มาบรรจบกันที่สะพานตรงนี้แล้วก็เดินออกไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวตามเบาแจ็คไปเนอร์เดินมาก เดินมากๆมันก็ เหมือนกับคลื่นเลยคือ นี่ ถนนตรงนี้ แสดงว่าฝั่งนี้แล้วจักรยานก็ไม่ให้จักรยานผ่านมาทางนี้แล้วมันมีรูปจักรยานตรงนี้ แล้วจักรยานมันจะมาได้ทางไหนอะ เป็น ปัญหาให้เบาแจ็คอีกแล้ว ว้าวต้นไม้ล้ม ต้นล้ม อ้าวต้นไม้ล้มต้นไม้ล้มต้นไม้ล้ม มีเบาแจ็คนี่แหละ มีเบาแจ็คนี่แหละที่บ้าอยู่คนเดียว มาเดินตรงกลางแดด มาลุยแดด ช่างมาเถอะลุยจนชินแล้วเนาะ ลุยจนชิน เดี๋ยวก็จะไปเขื่อน แต่เก็บภาพแถวๆนี้ให้ท่านผู้ชมได้ ดูให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวล้ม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  เดี๋ยวล้ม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 ล้มล้ม
นู่น จะถึงอีกสะพานแขวนหนึ่งนะครับ ที่เบาแจ็คบอกว่ามันมีสะพานแขวนอยู่สองสะพานนะ แต่ตรงเนี้ย ตรงนี้ ก็จะข้ามไปอีกฝั่งนู้น แต่ตอนนั้นนะเบาแจ็คเดินไปแล้วมันจะปิดรั้วฝั่งนู้นเนาะมันเดินไปไม่ได้แต่ตอนเนี้ยไม่รู้เขาจะเปิดทางนู้นหรือเปล่า เพราะว่า เขาเอาลิงไปปล่อยอะ เอาลิงไปปล่อยอยู่ในเกาะ จะไม่ให้มันข้ามมา ฝั่งที่คนอยู่มันจะได้ไม่ วุ่นวายกัน มันจะได้มา ไม่มารบกวนซึ่งกันและกัน นั่นไงเขาเขียนไปแล้วห้ามเข้าเช่นเคยก็ห้ามเข้าตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
อาจจะให้ลิงมันมาไต่ราวเล่นเปล่า <laughs> และแล้วก็เดินมาบรรจบกับสะพานที่บ่าวแจ็คเดินออกมาเนี่ยนะ แล้วก็มาเจอเรือที่พานักท่องเที่ยว นั่งเรือรอบเกาะนะครับ พาไปดูรอบเกาะนู่นรอบเกาะนี่บนเรือนะเพิ่งจะมาจอดนะครับนู่น เห็นไหม นู่น เหนื่อยเหนื่อยเดินรอบแค่นี้เหนื่อยนะเนี่ย
ให้มันสุดไปเลยให้มันสุดไปเลย
มาแอ่วทั้งทีมาเจอภาพวิวงามๆก็เป็นดีอดใจบ่ได้ที่จะต้องเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำแล้วก็เก็บภาพงามๆเอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้พอกันเนาะเป็นแนวทางเนาะครับเผื่อบางทีนึกอยากจะเที่ยวที่ไหนแต่นึกบ่ออกเนี่ยก็มาดูคลิปของบ่าวแจ็คนะครับไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับจะได้นะครับจะไปดีลืมนะครับสนับสนุนช่องเพียงแค่กดติดตามเต้าอี้นะครับบ่าวแจ็คก็ชื่นอกชื่นใจแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ออกไม่ได้เลย ลงไปดูน้ำกันนะครับ ลงไปดูน้ำกันว่าน้ำมันจะใสหรือเปล่าแต่เราอยู่ข้างบนเนี่ยนะน้ำมันแลดูเขียวๆนะ น้ำมันแลดูเขียวๆเราก็ลองลงไปข้างล่างเนาะ ตอนนี้ก็มีเรือนักท่องเที่ยวอยู่2 ลำนะครับ เขาจอดท่าเรือตรงนี้เขาจอดตรงนี้ขึ้นมาถ่ายรูปตรงสะพานข้างบนนะครับ เห็นไหม ไหม พอเราลงมาตรงนี้นะสะพานมันก็เลยดูสูงๆเนาะ ตรงนี้เขาก็ปลูกไอ้ต้นไอ้คล้ายๆไมเยลาบยักษ์อ่ะ ไอ้ที่มันมีหนามๆอ่ะ น้ำมันข้างล่างนี่มันก็ใสนะครับเนี่ยเห็นป่ะ น้ำใสอยู่น้ำใสอยู่ แต่บ่าวแจ๊คลงไปตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะยุบมันจะจม เพราะดินมันยุบอยู่ นะ โอ้โหเมื่อกี้ปลากระโดด โอเคเดี๋ยวบ่าวแจ็คนั่งพักตรงข้างบนนี้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปที่อื่นต่อนะครับ ก็อุทยาน แห่งชาติแก่งกระจานก็จะมีประมาณนี้ที่บ่าวแจ็คพามาดูเนาะ มันจะมีลานกลางเต็นท์แล้วก็จะมีห้อง พักนะครับให้ เช่านะครับ เมื่อยเมื่อยเหนื่อย ตอนนี้ 5:48 นาทีนะครับ 5:48 นาที 11 โมงเช้านั่นแหละครับท่านผู้ชม 11:48 นาที ก็จะมีนักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมาถ่ายรูป มาจุดไฮไลท์สะพานแขวนนะครับ มันจะมี2สะพานแขวนสะพานแขวนตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ข้างหลังเขานู้นอีกอันหนึ่งนะครับ แต่บางคนเข้ามาเขาไม่รู้เนาะเขานึกว่าจะมีแค่สะพานแขวนอันเดียวมั้งมันอยู่ข้างหลังนั่นอีกอันหนึ่งตรงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มา มาไปไปมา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 ไปไปนี่แหละครับนี่ รวมกับบ่าวแจ็คด้วยบ่าวแจ็คก็กำลังจะไปแล้วเนอะบ่าวแจ็คก็ เดินสั้นเหนื่อยเลยเดินเสียหอบเลย ก็เลย มาพักร่มที่ใต้ต้นไม้เนี่ยครับท่านผู้ชม นี่ สะพานแขวน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ก็ เป็นลานชมวิว ตรงนี้เกือบไม่ได้ถ่ายลืม พอดีตามมาเห็น อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใหญ่สุดในสยาม มรดกโลกนะครับนี่มุมนี้ก็สวยงามมากเลย เฮลิคอปเตอร์กำลังจะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงนู้นไหนปะ เสียงเลยดังไปหน่อยนะแต่ก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมครับ มรดกโลกนะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใหญ่สุดในสยามโอ้โห มะ ขนาด